ผมว่าตัวตอนนี้ปัญหาคือตัวนักเตะละเพราะว่า อ่ะไล่ตั้งแต่ประตูเลยที่เป็นปัญหาคือโอนาน่าเนี่ยที่โดนเยอะ
โอ้โห เออ
ที่โอนาน่าที่โดนเยอะนะครับเพราะว่า
เออ
เขา มีปัญหาเรื่องของความมั่นใจนะครับแล้วก็
อืม
โอ้จังหวะที่พลาดเนี่ยถ้าเป็น
โอ้โห
DKR ก็ไม่น่าพลาด
ไม่น่าพลาดหรอก
ก็อย่างที่บอกคือถ้า DKR อยู่ก็อาจ จะเสถียรจริงๆ DKR เขาดีอยู่แล้วแต่ว่าเทนฮากเขาก็ชอบสไตล์ผู้รักษาประตูใช้เท้าแต่ไม่ก็แซวกันว่าชอบใช้เท้าแต่ไม่ใช้มือเลย
อืมอืม
นะครับอ่ะก็มีโอกาสที่นัดต่อไปเนี่ยมีโอกาสสูงนะถ้าพลาดแบบเนี้ยแล้วบายินเดีย
อ่า
น่าจะมีโอกาสได้ลงแทนโอนาน่าเหมือนกันในมุมมองส่วนตัวนะผมว่าต้องรอตลาดอ่ะให้เขาเสริมนักเตะของเขาเองสำหรับอโมริม
ครับ อย่างเงี้ยถามว่าแม็กควายที่ว่าเขาว่าฟอร์มดีขึ้นมาเนี่ยพี่ต้อมว่าเขาแบบเป็นเสาหลักให้แมนยูจริงๆได้ไหม
เป็นได้นะแต่ว่าผมว่ามันต้องขวากับซ้ายอ่ะ
อ่า
<laughs> ขวาซ้ายกลางก็ต้องช่วยเขาด้วย
เออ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 
เพราะว่าเล่นหลังสาม
อืม
ใช่ไหมมันก็โอ้
อืม
มันไม่แทบไม่มีใครช่วยแม็กควายเลยอ่ะแล้ว
เดลิก
เดอลิกก็ได้ผมว่าเดลิกก็ได้แต่ว่าแม็กควายเนี่ยมันก็เป็นบางนัดแล้วกัน
อืม อืมได้อยู่นะ อ่า
แต่ว่าขวาซ้ายตัวขวาตัวซ้ายเนี่ยเดลิกตรงกลางก็ได้นะ ลิซาโดบาเนสก็ซ้าย
อืม
ผมว่าลิซาโดบาเนสก็ drop ลงไป
ช้าลง เออช้าลง
มันเป็นปัจจัยที่ว่าแมนยูเขา แหมมา drop พร้อมกันด้วย มา drop พร้อมกันมีโดดเด่นไม่กี่คนบูโน่เกมเมื่อวานนี้ก็ drop
อามัดไหมอามัดเด่นไหมอามัดได้อยู่
ใช่ไหม อามัดก็พอเล่นได้แต่คือก็อย่างที่ผมบอก
อ่า
ก่อนหน้านั้น เพราะว่าอามัดเนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมบอกเลยว่าไบรตันทำการบ้านมาแหมคุณก็ต้องมาปิดอยู่แล้วเพราะว่าอามัดอยู่ในฟอร์มที่ดีอ่ะ
ปิดตาย โอ้โห
ดูถ้าคุณทำทีมอ่ะคืออามัดอยู่ในฟอร์มที่ดียังไงคุณก็ต้อง
อ่า
scout อามัดแล้วก็ต้องปิดการเล่นของเขาสุดท้ายแล้วอามัดก็ทำอะไรได้ไม่เท่าที่ควรเพราะว่า
อ่า อ่า อ่า
<coughs> อามัดได้บอลปุ๊บเจอซ้อนบ้างเจออะไรบ้าง
อืมอืมอืม
ธรรมดานะครับแล้วก็
อืม
หน้าเป้า
โอ้โห หนักจริง เซ็กซี่เมื่อวานแบบเหมือนคือเราได้บอลนะคือต้องลงมาต่ำแล้วโยกไปโยกไปโยกมาคือโยกเพื่อหาช่องเฉยๆอ่ะไม่ได้โยกเพื่อจะลากไปยิงประตูเลยครับอะไรเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าหน้าเป้าก็ต้องซื้อ <laughs> ต้องซื้อ
ผมว่ามันบูโน่ที่หวังได้ที่เป็นตัวจ่ายบอลแล้วเมื่อวานนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับดูมีความมั่นใจดูความมั่นใจน้อยลงไปนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมนูที่ขึ้นมาแล้วเหมือนฟอร์มจะดีก็
เออ เออ หลุด อืม อืม อืม
drop ลงไป
อืม
นะครับก็โอ้โหเป็นกำลังใจให้ แมนยูซึ่งต้องเรียกสมาธิเรียกขวัญและกำลังใจกลับมา
อืม
โดยด่วน
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ